รู้หรือไม่ การบริจาคโลหิตดีอย่างไร ในโลหิต1ถุงสามารถนำไปแยกได้หลายประเภท มีทั้งเม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด พลาสมาหรือน้ำเหลือง เมื่อนำไปใช้กับผู้ป่วย 77% ใช้เพื่อทดแทนโลหิตที่เสียไปในภาวะต่างๆ ทั้งอุบัติเหตุ ผ่าตัด โรคกระเพาะอาหาร หรือการคลอดบุตร ส่วนอีก 23% สามารถนำไปใช้กับเฉพาะโรคเลือด เช่น โรคโลหิตจาง เกล็ดเลือดต่ำ โรคทาลัสซีเมีย และโรคฮีโมฟิเลีย และรู้หรือไม่ว่าถ้าเราบริจาคโลหิตทุกๆ 3 เดือน นั้นดีอย่างไร กระตุ้นให้ไขกระดูกทำงานได้ดีขึ้น ร่างกายสร้างเม็ดเลือดใหม่ ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น ผิวพรรณสดใส และลดสภาวะการขาดแคลนโลหิต เมื่อยิ่งให้ยิ่งได้สุขภาพดี ได้ตรวจสุขภาพร่างกายเป็นประจำ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขใจ ภูมิใจที่ได้ช่วยชีวิตผู้ป่วย ส่วนผู้ป่วยนั้นจะได้รับอะไรบ้าง ได้รับโลหิตที่มีคุณภาพปลอดภัย มีโลหิตใช้ตลอดเวลา ได้ต่อลมหายใจ ได้ชีวิตใหม่ ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข บริจาคโลหิตทุก3 เดือน ยิ่งให้ยิ่งได้สุขภาพดี